Talk Today. วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ ปัญหาหนี้สินในครัวเรือน เรื่องของความจน โอ้โห คำว่าจนนี่พูดเบาๆก็เจ็บนะคะ ไม่มีใครอยากให้กล้ำกลายเข้ามา วันนี้เราจะมาสร้างภูมิคุ้มกันความจนกันนะคะ และได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเราค่ะ คุณโอภาสทองยง อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะหลายท่านเนี่ยบอกว่าอยากจะรู้เหลือเกิน ภูมิคุ้มกันความจนคืออะไรนะคะ แล้วเราจะต้องทำยังไง ต้องมีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่าในการที่จะมาดูแลเรื่องของรายรับรายจ่ายของเรา กรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะ หลายๆท่านบอกว่าไม่ค่อยได้ยิน ได้ยินไม่ก็สหกรณ์ไปเลย หรือเรื่องของบัญชีไปเลย อยากให้ท่านอธิบายสั้นๆว่ากรมตรวจบัญชีสหกรณ์คืออะไรคะ
อยากจะเรียนว่าจริงๆแล้วกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเป็น ผู้ที่ดูแลผลประโยชน์แก่มวลสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทั้งมวล
ค่ะ
เราจะช่วย ดูว่าสิ่งที่ได้รับของท่านในแต่ละปี เป็นไปโดยเป็นธรรมไหม
อืม
เป็นไปโดยความถูกต้อง เป็นไปโดยความชอบธรรมตามกฎระเบียบหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ การทำงานของเรานั้นอยู่บนพื้นฐานของมาตรฐาน การสอบบัญชีและมาตรฐานการบัญชีที่ยึดปฏิบัติกันทั่วไปนะครับ
ที่ผ่านมาแนวทางของเราเราพอใจหรือยังในการที่จะดูแลเรื่องบัญชีเรื่องสหกรณ์ต่างๆ จะมีแนวทางไปในทางไหนบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าการตรวจบัญชีเนี่ยนะครับ มันก็ เหมือนครูตรวจการบ้านนักเรียนนะครับ
ค่ะ
ถ้า ผู้ทำการบ้านมาส่ง ก็คือสหกรณ์หรือกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ทำงบการเงินหรือที่เรียกว่าทำบัญชีมาส่งในแต่ละปีบัญชีเนี่ยเป็นไปด้วยความถูกต้องเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ก็จะไม่มีอะไรหนักอกหนักใจนะ
<chuckles>
แต่ถ้าทำเองไม่ได้หรือทำแล้วมีปัญหา
ค่ะ
ซึ่งการที่เรียกว่าเป็นปัญหาเนี่ยนะครับ มันก็มาจากหลายสาเหตุนะฮะของสหกรณ์และกลุ่มในการทำบัญชีเนี่ย อาจจะเนื่องมาจากปัญหาที่เราพบมากที่สุดเลย คือทำบัญชีไม่ได้
ทำไม่ได้เลยเหรอคะ
เหตุที่ทำไม่ได้ก็เพราะว่าอาจจะเป็นสหกรณ์หรือกลุ่มที่มีขนาดเล็กนะครับ ไม่มีกำลังพอที่จะจ้างเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แล้วก็ตัวกรรมการหรือตัวสมาชิกเองก็ไม่มีเวลา
ค่ะ
หรือไม่มีความรู้ที่จะทำบัญชีเอง ปัจจุบันนี้ก็มี สหกรณ์และกลุ่มจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับ ที่ใช้บัญชีเขาเรียกว่าบัญชีสำเร็จรูปนะครับมาใช้
ค่ะ
ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ย มันก็มีทั้งคุณและโทษ
ยังไงคะ
นะครับ คืออาจจะสะดวกรวดเร็ว
อา
แต่ว่าถ้าไม่ได้ติดตามดูแลโดยสม่ำเสมอ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นช่องทางทำให้เกิดการทุจริตได้
โอ้นี่ไง
นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่จะต้องระวัง
ค่ะ
นะครับ ผู้สอบบัญชีของเราก็มีหน้าที่ไปสอบบัญชี แล้วก็ดูว่า มีอะไรผิดปกติ
อืม
มีอะไรผิดพลาดไปจากกฎข้อบังคับบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ตรวจบัญชีแล้วก็ให้ความเห็นไปตามที่พบ
อืม
หลังจากนั้นก็แนะนำ
ดังนั้นอีกหนึ่งเรื่องที่ทางกรมตรวจบัญชีดูแลก็คือเรื่องของบัญชีครัวเรือน อ่าอยากจะให้ท่านลองยกตัวอย่างสักนิดนึงว่า เวลาเราให้ความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยนะคะรายรับรายจ่ายเนี่ยเห็นมีตัวอย่างอันนี้เป็นเล่มเล็กๆแบบนี้เนี่ยคะเขาจะต้องทำยังไงคะท่านใครที่สามารถทำได้บ้างตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยตั้งแต่เด็กประถมไหมคะ
ถูกต้องครับ เราสอนตั้งแต่นักเรียนชั้นประถม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดาร
ค่ะ
ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนหรือในสังกัดสพทต่างๆหรือทุกโรงเรียนนะครับที่แจ้งความประสงค์อยากจะให้ไปช่วยสอน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ สมุดนี้จะแสดงสองฝั่งนะครับก็คือรายรับรายจ่ายก็เหมือนหลักการทั่วไปนะครับแล้วก็จะลงรายละเอียดเป็นรายวัน
อืม ค่ะ
เพื่อในแต่ละวันนั้นน่ะหนูๆทั้งหลาย
โอ้ค่ะ
มีรายได้ไหมรายได้หนูๆมาจากไหน
คุณพ่อคุณแม่ให้
ก็มาจากลงรายรับไปและในแต่ละวันเนี่ยใช้อะไร
ค่ะ อ๋อ
เหลือเท่าไหร่ก็อยู่ในช่องเหลือนะครับ
ค่ะ อื
เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆและณณสิ้นเดือนเนี่ยก็สรุปสักทีหนึ่ง
ม ค่ะ
ถามว่าเด็กๆใช้อย่างนี้แล้วเนี่ยเกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
ถ้าหนูๆน้องๆลูกหลานทั้งหลายบันทึกเป็นประจำนะแล้วก็ เอามานั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยเขาจะเห็นว่า ค่าใช้จ่ายหลักของเราเนี่ย มันเป็นอะไร
อืมคุณพ่อคุณแม่ก็จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้
เป็นต้น ดูได้แล้วก็พูดคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็จะมาดูว่าสามารถออมได้ไหม
อา
แล้วเงินออมนั้นนะเอาไปทำอะไร
ค่ะ
เด็กๆก็รู้จักลงทุนได้นะครับเช่นเงินออมก็ไปหยอดออมสิน
อ๋อเหรอคะ อา
มีจำนวนหนึ่งก็ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไปฝาก
ค่ะ
นะครับตั้งแต่เล็กๆก็จะปลูกฝังวินัยทางการเงินที่ดี
ค่ะ
นะครับครับ
และถ้าในระดับของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอะคะบางทีพอโตมาหรือว่าทำงานแล้วมันไม่เหลือเลยค่ะต่อเดือนทำยังไงดีไม่เหลือไม่พอนะคะไปครึ่งเดือนหมดแล้ว
ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับถ้าอยากจะทันสมัยหน่อยผมแนะนำแอปพลิเคชัน Smart Me
โอ
ของกรม้ตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ
แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Me นะคะ
ครับเรารู้ก็คือรู้ตัวเอง
ดาวน์โหลด ค่ะ
เหมาะสำหรับทุกผู้ทุกวัยที่ใช้ Smart Device ทั้งหลายแหละนะครับแอปพลิเคชันนี้เราจะมีเมนูให้ท่านเนี่ยบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วก็สรุปเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นรายปี
ค่ะ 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 ค่ะ
สามารถเพิ่มเมนูได้เอง
ค่ะ
นะครับทำได้รายละเอียดคำแนะนำมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ถ้าใครใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยก็ สะดวกนะครับแล้วก็เอามาพิจารณาได้ว่าอะไรที่เราใช้มากเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วอะไรเป็นรายได้หลักของเรา
ค่ะ
ถ้าทำแล้วรวมกันเป็นทั้งครอบครัวก็จะรู้เลยว่าครอบครัวของเรานั้นมั่นคงแข็งแรงขนาดไหน
โอ้โฮนี่ทันสมัยมากๆนะคะไม่ใช่แค่ว่าจะมามีสมุดมีอะไรต้องคอยจดตลอดเวลาหลายคนบอกไม่สะดวกใช้โหลดแอปพลิเคชันแบบนี้
นะครับใช้ได้
Smart Me
ครับ
ง่ายเลยนะคะ นี่แหละก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้สมาร์ทโฟนได้อย่างมีประโยชน์ อยากจะให้ท่านฝากถึงวันสถาปนากรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคะ สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้หน่อยค่ะ
ครับในโอกาสวันครบรอบนะครับสถาปนากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ หกสิบเก้า ปี
ค่ะ
สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับทางกรมก็พยายามสร้างเราเรียกว่า Cyber Auditor นะที่จะเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ขอฝาก พี่น้องสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรตลอดจนประชาชนทั่วไปนะครับถ้าหากต้องการความรู้ ต้องการข้อแนะนำ ในเรื่องของการสอบบัญชีหรือหรือเรื่องการทำบัญชีส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็แจ้ง คนของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้ทั่ว ประเทศนะครับที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ที่มีอยู่ทุกจังหวัดครับ
วันสถาปนากรมตรวจบัญชีสหกรณ์คือวันที่ สิบสอง มีนาคม ครบรอบ หกสิบเก้า ปีแล้วนะคะ ก็ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นความสำคัญของการทำบัญชี แล้วก็สหกรณ์ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านโอภาสทองยงอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้มาให้ความรู้กับเรามากเลยทีเดียวขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ